นับเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจมาแล้ว จากกระแสแอนิเมชันฟอร์มยักษ์หลายเรื่อง ที่พูดถึงจากทั่วทุกมุมโลก งานนี้เอาใจแฟนอนิเมะชาวไทย ยกขบวนพาเหรดภาพยนตร์ระดับคุณภาพ ส่งตรงจากญี่ปุ่น ในงาน JAMNIMEFestival สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สอง พบกับภาพยนตร์อนิเมะ เก้า เรื่อง เก้ารสที่คัดสรรมาแล้ว เริ่มจาก ปอมโป ทีมป่วนก๊วนทำหนัง เรื่องราวของผู้กำกับภาพยนตร์ระดับ masterpiece ที่จะมาสร้างผลงานสุดสร้างสรรค์ ในเมืองหลวงแห่งภาพยนตร์นายโอวูด มิซากิโนะมาโยอิกะ ความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ไม่มีความเกี่ยวพันกันทางสายเลือด สู่ช่วงเวลาของความอบอุ่นที่จะมาเยียวยาหัวใจ ตั้งแต่วันนี้ไป นี่จะเป็นบ้านของเราสามคนนะ Sing a bit of harmony และโจเซ่กับเสือและหมูปลาสองแอนิเมชันที่คว้าพื้นที่เข้าชิงรางวัลออสการ์ ภาพยนตร์ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความสวยงามของคำว่า ชีวิต Eureka seven High Evolution และมาชินฮีโร่วาตารุ ชิจิทามาชิโนริวจินมารุ แอนิเมชันขึ้นหิ้งระดับตำนาน ยังเป็นที่กล่าวขานและจดจำของคนทั่วโลก Summer Ghost เรื่องราวของคนที่มองเห็นเธอได้ คือคนที่กำลังใกล้ตายเท่านั้น นี่จะเป็นเรื่องราวระหว่างคนกับวิญญาณ ในฤดูร้อนที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม Fortune Favors Lady Nikuko ภาพยนตร์ที่กวาดรอยยิ้มของคนญี่ปุ่นทั้งประเทศ กับความน่ารักและความหวานของคุณแม่นิคุโกะ Violet Evergarden the movie สุดของแอนิเมชันดราม่าโรแมนติก ที่ใครหลายคนเสียน้ำตา ผสมผสานเรื่องราวของความรัก ดนตรีได้อย่างไร้ที่ติ และยังมีความสนุกเต็มอิ่มจุใจกับกิจกรรมพิเศษภายในงานอีกเพียบ